เมื่ออนิเมะกลายเป็นคลิป TikTok คุณเคยดูคลิปสั้นประเภทที่กระชับไวเข้าเรื่อง cut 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 ในหนึ่งนาทีตาม TikTok ไหมครับ คุณลองนึกภาพว่ากำลังดูอะไรแบบนั้นในเวอร์ชั่น ยี่สิบ นาทีดูครับ มันจะทรมานขนาดไหน kiminokotogadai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 sukina 100 ninnokanojo รัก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 เธอหมดหัวใจจากแฟนสาว หนึ่งร้อย คนนะครับ พูดชื่อเรื่องแล้วลิ้นจะพันกันให้ตาย มันกลายเป็นคลิป TikTok ไปแล้วอ่ะ เหมือนมันพยายามจะไม่ให้ผู้ชมเบื่อด้วยการยิงมุกรัวๆทุก สอง วินาที การ cut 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 ราวกับว่าผู้ชมสมาธิสั้น กลัวเราจะเบื่อจนเลิกดูซะก่อน แต่ผมก็จะบอกว่าคุณยิ่งทำอย่างเงี้ย ผมยิ่งไม่อยากดู มันแทบไม่มีจุดพัก จุดผ่อน ให้เราได้หยุด ดื่มด่ำกับโมเมนต์ใดๆในเรื่องเลยอะทุกมุกทุกฉากมาติดต่อกันรัวๆฉับๆ จนสมองผมประมวลผลไม่ทันนะครับ และสุดท้าย ผมไม่รู้สึกว่าผมได้ความประทับใจอะไรกลับมาเลย จะบอกว่าเพราะเป็น rom-com rom-com ก็ไม่จำเป็นต้องรวมมุกกันขนาดนี้ป่ะ และมุกส่วนใหญ่เป็นมุกแบบตะโกน ผมว่านักพากย์ก็คงหายใจกันไม่ทันพอดีครับ ผมก็ดูไม่ทันเหมือนกัน ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวละครในเรื่องเขาเป็นใครอะไรยังไง แม้แต่จะแนะนำตัวละคร เรื่องนี้ยังไม่ทำเลยครับ ตัวพระเอกยังพอเข้าใจ แต่น้องผู้หญิงสองคนนี้เขาเป็นใครครับ เขาต้องการอะไรในชีวิต เขามาจากไหน อะไรผลักดันให้เขาเป็นคนอย่างนี้ เขาถูกเลี้ยงดูมาแบบใด ผมรู้แค่ว่าน้องคนนี้มีหน้าที่มาทำตัวซินเดอเรลล่ด้วยมุกที่ใช้กันเมื่อร้อยปีก่อน ส่วนคนนี้ก็มีหน้าที่มาทำตัวโรคจิตลามกยั่วพระเอกอยู่ตลอดเวลา โอเค แค่นี้ให้ผมประทับใจอะไร ทั้งที่คุณควรเจียดเวลาที่มัวแต่เล่นมุกกันน่ะ มาแนะนำตัวละครสักก่อนบ้าง นาทีสองนาที คนดูอย่างเราๆ ไม่ใช่ว่าจะดูอะไรก็ได้นะครับ ที่คนจับมารวมๆกันแล้วเล่นมุกเรื่อยๆเปื่อยๆแบบนี้